โอ้ เป็นตัวใหญ่แท้ว่ามือนี่ไหม อืม ทำน้ำยาขนมจีนไหมลูกถ้าไม่ทำน้ำยาขนมจีนจะเผา
<laughs> แล้วไปถามเขาดูก่อนว่าทำอะไรบ้างเนี่ยดูสิปงปงปงปังแต่เช้า ตื่นขึ้นมาสวยแต่เช้าเลยเนี่ย
ทำวะละ ทำน้ำยาขนมบ่
ทำ
เออ
ทำเลย ไหนใครทำอะไรกล้วยกล้วยนะชีวิตจะได้กล้วยกล้วยยังไงฮะ
<laughs> เอาของกล้วยกล้วย จะแกงกล้วยครับ
แกงกล้วยอุ้ยตาย พ่อแกงกล้วย แกงยังไงแกงกล้วย
โอ้โห
กล้วยแกง พริกแกงใต
ไปทันเวลาพอดีเลย
้ อันนี้
อุ้ยอันนี้เหมือนโต๊ะนักเรียนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ลง
เราเหมือนโต๊ะนักเรียนเลยนะคะเพราะว่า
เพราะเมื่อคืนน้ำเต็มตรงนี้
โอ้น้ำเต็มเลยเหรออู้
ป้ามันน้ำมันปาดมา
โอ้น้ำสาดเลยเหรอ
ยังไม่ได้ลงหม้อนะครับอันนี้เป็นแกงส้มก่อนนะครับ
อ๋อ
เอ้ยเช็คยังไม่ตื่นมา
แกงส้มมะละกอตะแหวงค่ะ
มะละกอ
อันนี้เป็นกล้วย กล้วยดิบนะคะกล้วยดิบ ดูแล้วเหมือนกล้วยสุกแต่ว่ามันเป็นกล้วยดิบนะคะ มีความพยายามที่จะปอกเปลือกเขียวๆนี่ออกเห็นไหมคะ ไม่ได้เอามากินนะคะแต่จะเอาไปแกงค่ะเขาเรียกว่าแกงกล้วย นะคะนี่เมนูใหม่สดของสวนเราเลยนะ แกงกล้วยดิบ โครงไก่อะคะหรือไก่ตัว ไก่บ้านใส่กล้วยใส่แกงกล้วยเนี่ยเหรอว้าว
ต้นกล้วยของเรามันเดินลมใช่ปะ
อืม
แล้วมันก็มันก็
หักอืม
ล้ม ตอนนี้มันก็เป็นกล้วยดิบ เออ ก็ดีนะ ดีกว่าทิ้งเพราะว่าเอาบ่มให้สุกมันก็ไม่สุกมันเป็นกล้วยอ่อนเนี่ยมันก็ไม่เชิงอ่อนหรอกมันไม่มันไม่แก่เต็มที่
ใช่ มันไม่อร่อย
เออ
อันนี้อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญานะแกงกล้วยดิบเนี่ย
อืม
ก็คงจะเจอปัญหาเดียวกันเนาะพี่เล็กคือกล้วยล้มก่อนก่อนแก่เนาะ
ใช่ครับ
เขาคนเมืองกาญเขาก็เลยเอามาแกงกะทิกัน เออก็น่าสนใจเดี๋ยวรอชิมนะคะ
อันนี้คือพริกแกงครับ
อ้าวนี่แกงกล้วยค่ะลงหม้อแล้วนะคะ
เคี่ยวกับกะทินะครับ
ใช้หัวหรือใช้หางหรือใช้กลางตลอดตัว
อ๋อ น่าน่าจะไม่มีหัวมีหางครับถ้าเกิดเราจะมาเราจะทำหางก็ใช้น้ำเปล่าผสมเอา
<laughs> เนี่ย อ๋อแต่นี่คือแล้วแต่ความชอบว่าข้นมากข้นน้อย
ใช่ครับมันก็คือกะทิกล่องครับ
อ๋อใช้กะทิกล่องก็ได้
ใช่ครับ
เพราะเราก็มาต้มสุกอยู่ดีอุ้ยพริกแกงใช้พริกแกงอะไรพี่เล็ก
ใช่ครับ เป็นพริกแกงพริกแกงเผ็ดนั่นแหละครับ
อืม
อันนี้ใช้พริกแกงใต้จะเป็นแกงเผ็ด
อ๋อ
ใครกินมากกินน้อยก็
อืม
แล้วแต่จะเลือก อาเมนูนี้ที่ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่ามันยุ่งยากเรื่องการปอกกล้วยดิบเนาะ
ใช่ไหมแล้วก็ว่ามันน่าจะปอกง่ายนะ
ใช่ แล้วยางมันจะติด
อืม
แต่นี้มันมีเคล็ดลับ ว่าปอกยังไงไม่ให้ยางเปื้อนมือไม่ติดมือดำๆเราใช้ อ่าน้ำเปล่าผสมน้ำมะนาว บีบลงไปในน้ำครับ
อืม
จะหมดปัญหาเรื่องยางกล้วยติดมือ ไม่มีครับนี่บอกเลย
หมายถึงแช่กล้วยหรือว่าแช่มือ
อ่าไม่ใช่แช่แช่กล้วย
คือเอากล้วยแช่น้ำเหรอ
ใช่ครับกล้วยแช่น้ำมะนาว
แล้ว อ๋อ เยอะไหมน้ำมะนาว
ก็มะนาวที่ไม่เยอะครับสองลูกสามลูกมะนาวที่มันมันเหลืองๆแล้วครับใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ เออ อืม
อย่าไปทิ้งครับใช้มา จะทำเมนูนี้ก็บีบน้ำมะนาวลงไปในน้ำ แล้วก็ปอกกล้วย ปอกกล้วยลงไป
อืม ยางกล้วยก็จะไม่มีอย่างนี้นะคะเออน้ำมะนาว
ไม่มีใช่ครับอย่างกล้วยไม่มี
แช่กล้วยไว้แล้วก็ แต่ไม่ต้องแช่ใช่ไหม ก็คือใช้จุ่มเฉยๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ โอ้ย กลิ่น หอมมาก เราก็จะคั่วพริกแกงนะคะ ให้หอม
ผัดไก่ก่อน
ใส่ไก่ค่ะ
ผัดไก่ให้สุกก่อนครับ
ไก่เริ่มสุกแล้ว
ครับ
ระหว่างที่คั่วไก่ก็เติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ อย่าให้แห้ง ทีนี้พอสุกแล้วแล้วก็ใส่น้ำเลย
ใช่ครับสุกแล้วใส่น้ำมันจะออกอ่าแกงกะทิออกหวานนิดหนึ่ง
อื ม อืม
สามารถใส่น้ำตาลโตนดแม่ทองนาคได้
อ๋อ
นิดหนึ่งเพื่อที่จะ
อือฮึ ก็ดีนะใช้น้ำตาลโตนดเนี่ยมันดีต่อสุขภาพนะ ไม่เป็นธรรมชาติแบบ เป็นธรรมชาติจริงๆอะค่ะ ไม่ผสมอะไรเลย อันนี้ครึ่งกิโลนะพี่เล็กเนาะ
ครับผม
น้ำตาลโตนดค่ะ
อันนี้พอครับ
เอาแค่สักครึ่งช้อนเนาะ
ครับ ดูปริมาณที่เราทำนะครับว่าหม้อใหญ่หม้อเล็ก
ถ้าถ้ากินไม่ได้ก็บอกเขาดีว่า
เยอะน้อยสมาชิกกี่คน
ทำไข่เจียว ทำไข่เจียวให้เด็กๆหน่อยเด้อ
ครับ ดูทรง
กินเป็นไหมพี่พี่เค้ก กินเป็นไหมแกงกล้วย เคยเคยไม่เคยก็ลองดู
เค้ก แค่ถามว่าอะไรนะเมื่อวานเค้กถามว่าไงนะลูก อ่อมกบคืออะไรคะเนี่ยไอ้หมกกบอะลูก คืออะไรคะ
ตกใจนะ
อืมตกใจมากเลย
ตกใจมากเลยที่ไม่รู้จักหมกกบแปลว่า
อาเล็กนึกว่าเกิดที่ แอล เอ
อ่าทั้งทั้งที่ตาพรเนี่ยเป็นคนสับกบ เออ
อยู่ที่บ้านเขาไม่ค่อยทำ
อ๋อไม่ค่อยทำแต่ก็ดูแกไม่ค่อยทำหรอกมันยุ่งยาก มันหลายขั้นตอน อันนี้ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเนี่ยก็ยืนรอนานแล้วนะคะ
ไม่ยุ่งยาก ครับ ลงกล้วยไปเลยครับจะได้ไม่เมื่อยขา
อืม <laughs>
แสดงว่างั้นเด็กๆเขาคงกินห่อหมกกบไม่เป็นนะ
กินกินไม่เป็นก็เจียวไข่นะคะ ถ้าใครกินอะไรไม่เป็น
ต้องเจียว
ก็เป็นอัน
เสร็จสิ้น
กล้วยสุกก็ให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับหมดเลยแค่นี้
อ๋อ
รอกล้วย
คือน้ำจะเยอะหน่อยใช่ไหมเป็นแกงกะทิเนาะ
ครับผม อ่า
แล้วก็มีใบมะกรูด
มีโรยหน้า
โรยอ
ท้ายนะครับตอืนจบ
ม เอออันนี้แปลกมากเลยค่ะ เราก็ไม่เคยกินนะคะ แกง แกงกะทิ แกงกล้วย
กล้วยดิบ
ดิบ
ร่องหรือว่าพวกเรา
ยางไหมไม่มีนะ
อ่ะพี่ลินเอาย่อยอย่างนั้นเลยเหรอ
หรือหรือจะเอาไง
ได้ได้
แล้วแต่พี่ลินแล้ว
ไม่เดี๋ยวให้พี่โจตัดก่อน
อืม หวีสวยๆเลยนะ
ขายบีเท่าไหร่จ๊ะ
ฮะ เอ่อถ้าเอาแบบแถมพ่อค้าด้วยป่ะคะ
<laughs>
ถ้าแถมพ่อค้าก็จะ ยี่สิบบาท
อืมแล้วแถมคนฉีกกล้วยอ่ะ
โอ้โหอันนี้แถมไม่ได้ค่ะมีเจ้าของละ
อ่า <laughs>
ทานอยู่เพชรก่อน
เออต้องถามยายเพชรก่อนว่างั้น
อืม
อยู่เพชรว่าไปเลยแถม
<laughs> พอออกมาก็พร้อมกันเลยนะมันเป็นล็อตเดียวกันกล้วยชุดพ้นแล้งค่ะ
โอ้โหแบบเยอะมากเลยนะสวนเราตอนนี้ออกมาพึบพับแบบว่า เอา
เพราะว่าช่วงหน้าแล้งก็
ไม่ช่วงนั้นแหละมันจะนั้นพอได้ฝนมันก็จะเริ่มออกแต่ว่าพอนั้น
แปดเดือนที่แล้วนะ
พอฝนตกบ่อยๆดินมันจะเริ่มนั้นไงรวมมันจะโคน
มันจะอะไรนะโลโคน
โคนครับ
อ๋อ
โคนก้อนไหว
สวยๆเห็นไหม
เลยแก้ไม่เต็มที
อ๋อคือบางอันมันก็ล้มก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ลมก้อนครับ ถ้าเราไม่มีไม้ค้ำ
เออ เนี่ยนะความเสี่ยงแต่ว่าถ้าคนที่เขาปลูกพันธุ์นี้เขาคงจะถมโคนดีๆเนาะ
ถูกครับเพราะว่า
ดูแลโคนต้นไม้ดี
เขาค้ำเขาค้ำเขาค้ำ
เขาค้ำด้วยแล้วก็ต้องเอาดินถมโคนเพราะว่ารากมันจะลอยด้วย
ๆอ๋อ อยากกินห่อข้าวต้มว่างั้นเถอะ
เออฮะ นี่ไงลอยกระทงเราก็ห่อข้าวต้มกัน ห่อข้าวต้มลอยกระทงกัน ดูสิ อันนี้ กระรอกมาเยือนไปแล้วครับ โอ้กระรอก
ลูกนี้กินซะเลย
กระรอกหรือหนูหรือนกเนี่ย
นกครับนกเขาว่าวชอบกินเขาว่าว
โอ้นกกาเหว่า
ฮะพี่ลินกินอะไร
แวะ
มีสุกขนาดนั้นเลยอ่ะ
ครับ
นี่ไงสุขาต้นนี่ไง
อ๋อ เป็นไงถูกคาต้นเป็นไงพี่ลินเป็นไง
อืมอร่อยครับ
อร่อยอยู่นะ
เอาหมดแหละเอาพี่ดักเอาเอาไว้ที่ที่เครื่อง
เดี๋ยวไปเอาต้นที่ล้มไหม
เฮ้ยเอาเอาไว้ที่นี้ นะ
เราไปเอาต้นที่ล้มไหม
ที่ลมมันอ้อนครับ
มันอ่อน
อ้อนประมาณ
กระบอนเท่าไหร่ล่ะ
คือตัดตัดลงมาแล้วก็ใส่ลังนะพ่อเนาะ
เดี๋ยว จะไปไหนคะเนี่ย จะไปไหนคะเนี่ยเดินนำหน้าเลยค่ะจะไปไหนคะ
ก็ เออแล้วคุณจะไปไหนอะ
จะไปไหนยังไม่รู้ค่ะเขาบอกว่าให้มาท้ายสวนค่ะ
เออ
จะไปไหนคะพี่
มันมีต้นกล้วยล้มอยู่นู่นน่ะท้ายสวน
ฮะท้ายไหน
ท้ายสวนนู่นน่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
เออแต่แถวนี้ก็ต้องตัดไปบ่มให้ยายนาคนนั้นน่ะ
ออกทุกเครือค่ะดูไหมคะออกทุก ออกเยอะมากนะคะกล้วยช่วงนี้แต่ว่าอาจจะยังไม่ใหญ่มาก
อะไรนะพ่อ
น่ะมันยังไม่แก่ต้องค้ำไว้ ถ้าไม่ถ้าไม่ค้ำอ่ะมันจะอ่อน
โอ้เนี่ยไม่ค้ำไม่ได้เลยเริ่มเอ็นหมดแล้วเห็นไหม
ลมไง
ใช่
ลมแรงมาก
เมื่อคืนนี้ลมแรงด้วย
ลมน่ากลัว
เมื่อคืนนี้ลมอย่างแรง บึมบัมบึมบัมเลยนะเมื่อคืนน่ะ
อืม
คุณรัชนีคุณอยู่ในห้องคุณไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะ
รู้ก็ปิดห้องไงใครจะเอาเอาตัวมาถ่อลมทำไมล่ะ
โอ้โห โอ้ต้นกล้วยล้มเพราะลมเมื่อคืนแน่นอนเลยอ่ะ โอ้ย ลมแรงมากอันนี้ถ้าไม่มีไม้ค้ำก็คงไปแล้วล่ะเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ล้มทับต้นทุเรียน
เกือบไปแล้ว
พ่อแหวงนะ
ทุเรียนประธานเกือบไปแล้ว
เสียดายนะพ่อเนาะ
อ่อนจ้ะ
ดูดิ
อืม
ไม่แก่สิพ่อ
ก็สุกอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เต็มลูก
ไม่แก่เลยอ่ะ
รวมนานๆ
โอ้โห โอ้โห
แล้วเครือสวยด้วยนะดูดิสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สวยเลยอ่ะ กำลังสวยเลยว่ะพ่อ
แปดเลยอ่ะตา
โอ้แต่มันหนักจริงนะกล้วยเขารับน้ำหนักเยอะจริงนะ
ไม่น่าละมัน
เนี่ย
เสียดายอ่ะ โอ้ย
ตัดออกอีก
เสียดายดูเดี๋ยวพาไปดูโคนต้นนะคะ เขาเป็นลำต้นที่สมบูรณ์นะเนี่ย ถอนรากถอนโคนเลยอ่ะ
โอ้คน
มันลอยอ่ะ
คนถอนเลยมันก็ไม่
ดังนั้นต้นอื่นๆก็อาจจะต้องค้ำไหม
ก็ไม่ได้ลอยหรอกเพียงแต่ว่ามันเขาอยู่ตื้น ก็ธรรมชาติของเขาแหละแต่อันนี้มันหนักจริง อืม
ตัด
เอาไปให้หมูกิน
ต้นทุเรียนคุณตา รอดต้นกล้วยมาได้ไงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ลำต้นใหญ่แล้วนะเนี่ยพ่อ
น่าน่าจะติดอยู่นะต้นนี้นะเนาะ
ลำต้นใหญ่อยู่นะ
ฮะ
น่าจะได้กินอยู่นะ
จะไหวไหมอะ
ไหว
เหรอ
สั่งสั่งยามาแล้วมันก็ไม่เอามาให้เลยอ่ะเออแปลกเลย อีกเดือนเดียวก็แก่แล้วแม่ง ผล ฟ้ามันมาทำลายเนาะ
เอาธรรมชาติ
อุ้ยเดี๋ยวขา แล้วลำต้นทำไงลำต้น
ลำต้นก็ตัดสิครับ
อืม ถอนเลยพ่อใหญ่แหวง มันทำไมอ่ะพ่อมันกินไม่ได้แล้วหรอ
กินไม่ได้
ปิ้ว
แย่งอาหารอันนี้เฉยหรอก
อ๋อแย่งอาหารทุเรียน
อืม
อ่านี่เป็นกล้วยเครือที่ล้มนะคะ
โอ้เสียดายเสียดาย
อีกนิดเดียว
มันก็
เหลี่ยมยังไม่ลบ อันนี้กินได้แล้วเนาะอันนี้
แต่รู้เนี่ยแกง
เอา ตกลงบ่มไม่ได้เหรอพี่เรน
มันจะสุกไหม
ทุกครับถึงจะทุกแต่ว่ามันก็จะ
มันก็จะเหี่ยวเหี่ยว
ข้าวข้างในมันจะเป็นแกง
อ๋อเป็นแกน อยากกินกล้วยสุกคาต้นน่ะ
หรือไอ้เพชรจะเอาไปแกงวะเพชร
เอาไปแกงไหม
แกงอันอันนี้
งั้นยกยกไปเลย
เอางั้นยกไปเลยก็ได้พี่พี่ลิน
อันนี้แกงแกงดีกว่า
เนี่ย ยกไปเลยครับเหรอ
กล้วยที่สุกคาต้นนะคะมันก็จะมีความหอมความหวาน หอมหวานกว่าปกติแน่นอน นี่ อืม อร่อยพี่โจ้ เอามา
ไม่เอาไม่เอาพี่กินข้าวอิ่มมาดิ
สุกคาต้นอร่อย มันคนละกระเพาะนะ
<laughs> สุกคาต้นอร่อยอยู่แล้ว
สายเด้งสายยาวต้องยกให้สาวฟังลำตำแหน่งประจำเต้นหน้าหานแดนกระจายถ้ามีหมอลำจักว่าไกลหรือไกลโทษชวนเพื่อนสาวสายเด้งเราจัดไปแต่งตัวให้ใช้ลาย ออกเดินสายฟังลำจับจ้องหน้าหานเอามองที่มันเหมาะเห็นผู้บ่าวหล่อใจมันแห้งถลำสายตาซ่อนแลนแลนเข้าใส่บ่าวฟังลำเสียงดนตรีห่าวใจมันยาวตำตำมือนี้สินำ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 เต้นให้มันคำฟ้าโชว์ลีลาตามประสาคนโสดเต้นท่าโหดโหดกระโดดเด้งไล่เพื่อนสาวหลังกาหน้าหลังโชว์ลีลาให้แพรวพราวขอลมพัดตึงสิเด้งใส่ผู้บ่าวเห็นแล้วมันหาวป้า ทั้งยาวทั้ง